เอ้า
อ๋อพริกเอพริกสด
เออจะไป เอาไปส่ง
หาหมดเลย
ตอนแรกผมเห็นป้าแตนถือมานึกว่ามะม่วง ลูกตรงมันมีหน้านี้มีมะม่วงไหม
เอา
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทลายทวนก็ด้วยผมทุน วันนี้เราทำโอครับผม
ให้เองแบ่งเอาไปให้พี่เองนะสิ
หน่อไม้
เอาลิ้นป้าไปย่าง
พ่อของพี่เอามาฝากครับผม มีลิ้นฟ้าด้วยนะครับ ปีกาไม่หรอบ้านเราเรียกปีกาบ้านผม เฮ้ย ปีกาบ้านข้าเรียก
เราเป็นคนไทย
เนี่ย
แปลมีดให้
บ้านเองเรียกว่าอะไร
ปีป่าแล้วเออปีป่า
บ้านผมปีกา น่าจะปีกานี่แหละถ้าจำไม่ผิด ปลาทูคนละตัวครับผม ดู ตัวเป้งๆ ตัวใหญ่ๆเลย
อะไรเอาไปส่งเลยทำไมนะก็ต้องแกง
ไปซื้อข้าวเหนียวเลย
อะไรนะ ชื่อยายนักข่าว
นี่เราเลี้ยงไม่กินข้าวเจ้า
ตอนแรกผมว่าจะซื้อข้าวเจ้าแต่ ไปร้านข้าวเหนียวผ่านพอดีก็จัดแล้ว
ซื้ออะไรนะ
ข้าวเจ้า
คือแล้วเนาะข้าวเจ้าอะไรกันเนาะ ไม่ถึงเรา
ซื้อเอาแล้วข้าวหมูเกินไป
อืมนี่ปลาทูคนละตัวผมทุกคน
ไม่เลือกข้างนอกกันนะ
ไอ้หนูไม่กินข้าวเหรอ
เอ๊ะดอกเหนียวนะ
เมื่อวานกินนะ
มันไปสมัครออกมา
เนี่ยเราไม่นั่งกินกับผมอยู่นี่แหละ
ไปนี่เหรอ
พี่นิว มันไปซื้อลูกชิ้นมานั่งกิน
ตรงนี้ก็เรา
หอม
เนี่ยเดี๋ยวมันมา
มันมานานแล้ว ตีสองบ้านเรานะครับ
ไข่แดงครับผม หมูแดง ไม่ใช่ไข่แดง
นึกว่าจะ
คืนนี้เหรอ
ตัวนี้อะไรไปหมดแล้วไม่เป็นไร เดี๋ยว นี้
แกะลองให้กินกิน กินมาเลย
เอาคนนี้ เป็นเรากิน
ปลาทูทอดตัวนึง หมูย่าง
ใครนะวันนั้นว่า
หมูหมู
พี่ยังไม่โอนตังค์ ให้
เขาโอน
ผมได้อยู่ผมได้แล้ว
เขาโอนให้วันเสาร์
เออ
ผมได้อยู่ตังมาจากไหนตอนแรกคิดว่าตังตัวเองโอนเข้าตัวเองเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยยังไม่ได้กับเขาเลยไหม
นี่แหละราชวานมีแต่พี่เหลิมนั่นแหละคนของป้าแตน
อืม
คนอื่นเขาได้หมดแล้วผมโอนไปแล้วหรอ
คือเราสุดยอดอยู่แล้ว ตัดตรงนี้
เขากินเขาก็ท่าแปลกเลยเขา ไปได้แล้ว
เซาแธมป์ตันมันตกอันนี้แล้ว มันตกดีอันนี้ไปแล้ว
หิวเขาเอาแบบ เขากินหอนๆทำมาคิด
อืม
ไอ้นั่นอยู่ไหมเนี่ยฮะไอ้สูงสูง
สูงสูงไม่แน่ใจ
โอโนซูโอโนซู
อืมเยอะอยู่นี่สิบห้าบาทเป็นเอายี่สิบบาทอ่ะ อ้าวก็กู คนละตัวเก่ง
กินตับก่อน
ถ้าดูไม่ผิดอะ ยู ซี แอล ปารีสเจอบาร์ซ่ามั้ง
นับกระสุนเนี่ย
ถ้าไปดูตารางของบาร์ซ่าน่าจะใช่นะถ้าดูไม่ผิดนะ เขายังคิดอยู่ว่าโอ้โหบาร์ซ่าน่าจะโดนแน่เลย
อืม
แต่ไปดูดูเมื่อคืนปารีสแพ้ มักเซย หรือว่าตัวหลักๆมันไม่อยู่
เอ้ยมันเจ็บไหมเหรอ
ตัวหลักมันไปเอาไปรับถ้วยไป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 งาน
เออ ไอตัวหลักๆมันไปรับถ้วยไง
ไปงาน ไอ้นั่นบอกว่าอยู่บอกอยู่ว่า อยากเตะให้เสร็จ ก่อน จะได้ไปงาน
อืม
แต่พวกนั้นน่าจะไม่ได้อยู่เหมือนเดิมมั้ง
ใช่ แต่มันข่าวเดมเบเล่มันเจ็บมาตั้งแต่ตอนทีมชาติเลยนะ เราต้องกินเอาเลยครับผมทุกคนไม่งั้น เราเรื่องงานดึก ต้องลองท้องก่อน
ร้านข้าวเหนียวที่เราไปซื้อแกขายวันอาทิตย์ไหมพี่
แล้วแต่วันนะบางบางทีก็ไม่เห็น บางทีวันธรรมดาเขาก็ไม่ได้ขาย แต่ก็มีจุดขายอยู่แค่ บางที เออวันอาทิตย์พี่ซื้อข้าวเหนียวร้านแกนั่นแหละ
ร้านร้านซอยเรามันปิดหมดเลย
เออ หอประตูผม อาซูรูเหรอ
ผมมีมันอยู่ในเกมตัวอย่างสวยอ่ะ
เออ
อื้อหือติดใจ
น่าจะยังอยู่มั้ง มันเปลี่ยนโค้ชใหม่ อ้าวแรมเดลมาอยู่ มาอยู่
เดี๋ยวมันก็
มันได้ลงไหม มันไม่เห็นลงเลย
อาร์เซนอลจะเจออยู่นะ คิดมาก
อ้าว
นี่มี นิวคาสเซิล
แมนยูไปเจอเบรนท์ฟอร์ด
โอ้หวานหวานเลย
ปีที่แล้วโดนเบรนท์ฟอร์ดกดเท่ เล่นไม่ได้เลย ลูกโยนเบรนท์ฟอร์ดอะ แมนยูสู้ไม่ได้เลย
ทีนี้โอเคอยู่นะ
เจ๊ดำบอกว่ามีสิทธิ์โดนเบรนท์ฟอร์ด
เบนฟอร์ดไม่มีอะไรแล้ว
อืม
ที่ว่า
เฮ้ย มันเสมอเชลซีเหรอเบรนท์ฟอร์ด
แมนยูชนะเชลซีหน่อย กลัวเลย
ไม่แต่มันชนะแบบว่า ใบแดงไง
เบนฟอร์ดได้ใบแดงเหรอ
ไอ้ เชลซีเสียใบแดงไงที่แมนยูชนะไง แต่มันน่าต้องกดยิงมากกว่านี้ตามจริง ยิงไม่ได้ ดู ดูผู้เล่นเท่ากันโดน โดนเชลซีสวนแต่ละที โอ้โห
กลัวไง
ลูกโยนเขา ไอ้ตอร์ปิโดนั้นก็เท้าอยู่ในบอลดีมากเลย
ถ้ามันมีเพื่อนสักคนหนึ่งนะ
เนาะ
มีเนโป้ก็ได้นะ เร็วๆหน่อย
ดูเลย โอ้ทุกคนกำลังอร่อย ปลาทูครับผม นี่คาราบาวครับ กินข้าวของผมทุกคน ได้เดี๋ยวไปเอาลง นี่ทุกคนผมกินข้าวเสร็จแล้วผมทน เดี๋ยวผมก็จะเตรียมโค <laughs> เตรียมตัวเข้างานหกโมงครับผมทน ทำโอผม ขอให้ทุกคนกินข้าวเย็นกันเยอะด้วยผมทนจะได้มีแรงผม ฮะ โอเค เดี๋ยวผมเก็บผ้าก่อนครับผม ผมซักชุดทำงาน กางเกงยังไม่ซักต่อทุกคน รอก่อนครับแดง ผมไม่ได้เลยคือผม กินข้าวเยอะ
ประตูยังติดอยู่ในมือ
โอ้
ขนาดล้างสไลด์แล้วยังติดอยู่ในมือเลย
กินเกินต้าน บ๊ายบายครับผมทุกคน